สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำเส้นทางซอย ซอยอ่าพหลโยธินเก้านะคะพอดีมาเอากางเกงเอ้ยมาเอาเสื้อที่ ให้เขาเย็บ ขยายให้ลูกชาย ลูกชายอ้วน ลูกชายโตขึ้นเยอะ เพราะว่าทานเยอะ ปีหนึ่งถึงปีสามขยายไปหลายรอบละ นะคะ จะแนะนำเส้นทางว่าเนี่ยมัน ตรงเนี่ยช่วงเนี้ย เส้นช่วงเส้นทางช่วงเนี้ย ซอยเนี้ยค่ะ อุ้ยมีร้าน ร้านอะไรต่างๆ เกิดขึ้นมากมายนะ ทันสมัยอุ้ยไม่ใช่ เออทันสมัยมาก นี่เห็นไหมอันนี้มีร้าน ร้านไอ้นี่อะไรนะ The Tower ชาบูทาวเวอร์ ก็อยู่ซอยนี้นะ เนี่ย คือหมายถึงว่า เป็นเอ่อเหมือนอาหารเกาหลีละมั้ง เนี่ยถ้าเรามีบ้านอยู่ตรงนี้นะหืมเลิศ เนี่ยดูดิมีแต่บ้านดีๆ สวยๆอ่ะ เป็นซอยเชื่อมระหว่างซอยอารี นี่ตั้งโต๊ะสี่นี่ของ พี่อะไรอ่ะ พี่ชลิตอ่ะ ที่เล่นเรื่องอะไรนะ สินอาร์ตอาร์ตอ่ะ เรื่องอะไรวะ กลิ่นสีและกาวแป้งมั้ง ที่ตัวเล็กๆสั้นๆอ่ะ อืม นั่นแหละ บ้านเขามั้งเป็นเป็นเป็นโรงเรียนสอนนะ เพราะว่าลูกเพื่อนก็มา มาเรียน ศิลปะกับเขา ลูกมาดาม มาดาม ชื่ออะไรนะ มาดามลัก สามีนางเป็นชาวแคนาดานะ แล้ว นางก็ ไม่รู้พูดจริงพูดเล่น อันไหนพูดจริง อันไหนพูดเล่นไม่รู้แต่ว่าเท่าที่รู้อะ พอเด็กโตแล้วนางก็ให้ไปไปเรียนที่แคนาดา เพราะว่าที่นู่นเรียนฟรี <laughs> ฉลาด ตรงนี้มีผัวฝรั่ง รวยๆดีกว่า <laughs> โอ้ร้านทองสมิธอยู่ตรงนี้เองเนาะ ทองสมิธขายก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่เห็นมีขนมหวานด้วยไม่ใช่หรือนี่ตึกใหม่เนี่ยซ้ายมือ นี่ ตรงนี้ก็คือเป็นอ่า เป็นเขาเรียกอะไรนะ location ที่คนมาแชร์เยอะเขาเรียกอะไรนะ นี่เขาชื่ออะไรวะร้าน เนี่ยจะเป็น mall เล็กๆ มีร้านเก๋ๆเยอะ นี่พ่ออะไรวะ พอคิวพายคาเฟ่โอ้มีคาเฟ่เยอะมาก นี่ตรงนี่นี่ตรงหัวมุมนี่เนี่ย ที่มองเห็นนี่ที่มีป้ายเลี้ยวเนี่ย เนี่ยก็คือร้านซอล ร้านซอลซอลที่แปลว่าเกลือ รู้สึกว่ามีคนมาเช็คอินเยอะ เออ จุดเช็คอิน ใช่ มีร้านใหม่ให้คนมาเป็นจุดเช็คอินเยอะนะ ช่วง ซอยอารีใหม่อ่ะ ช่วงต่อระหว่าง พหลโยธินเก้าแล้วก็อารีนี่นี่นี่ เยอะมาก จริงๆอ่ะซอยอารีย์อ่ะมันดูฟังดูดีดีคือแต่ว่ามันไม่มีที่จอดรถอ่ะมันหาที่จอดรถยากอ่ะ โดนล็อกล้อไปหลายรอบแล้วเนี่ยไม่อยากจะมา ที่จอดรถก็แพงแพง ร้านสปากับเพื่อนก็ โอ้ เค็มอ่ะเค็ม เค็มที่ไม่ได้แปลว่าดี <laughs> เค็มแบบแสบอ่ะ จอดรถแพงมากค่าจอดรถ คือ ถ้ามาอารีย์เดินมาดีกว่า ได้ออกกำลังกายด้วย เมื่อก่อนนางขี่มอเตอร์ไซค์นะซอยทะลุนู่น ฝั่งกันนู้นน่ะแล้วจอดไว้ฝั่งกันนู้นน่ะเพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไม่กล้าข้ามถนนใหญ่อ่ะ แล้วก็เดิน ข้าม บี ที เอส อารีย์มา ก็ถือว่าเป็นซอยที่ หลังๆก็จะมีไอ้นี่มาเยอะขึ้นมาเยอะนะคะคอนโดเพราะว่ามันเหมือนก็ค่อนข้างใจกลางเมืองเนาะ ใจกลางเมืองอ่ะ นั่นแหละมันก็ร้านรวงต่างๆก็ทันสมัยมาเปิดใหม่เยอะมากนะคะแต่ ไม่ดีตรงที่เรื่องจอดรถนี่แหละ อืม หาที่จอดรถยากนะคะแต่ว่า แล้วก็เป็นที่ที่เรามาบ่อยนะฝั่งตรงก็จะมีเป็นวิลตรงวิลล่านะก็มีจอดรถได้แต่ว่า ไม่รู้ว่าเราไม่ค่อยได้ไปอ่ะ เพราะปากซอยแปดก็มีวิลล่า อืมอันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ใช้บ่อย ซอยอารีย์ที่ถือว่าใกล้บ้านมากนะคะถ้ามานะ ถ้าคนที่อยู่ไกลนะ ไม่ควรเอารถมานะ ถ้าจะมาเช็คอินร้านเก๋ๆต่างๆนานาที่เขาเปิดใหม่เนี่ย ควรจะนั่งรถไฟฟ้ามานะคะ ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะคะเอารถมาแต่ว่าแล้วแต่นะถ้าคุณสะดวกจะเอารถมาก็จะมี ตึกต่างๆเช่นวิลล่าก็จอดได้แต่ว่า มันอยู่ฝั่งโน้นนะ ฝั่งข้ามถนนนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกแต่ถ้าแนะนำก็ไม่ต้องก็มา บี ที เอส ดีสุด ดีที่สุดเลย ขวักไขว่นะแม่ค้า ก็ ก็ถือว่าโอเคเนาะ สำหรับคน ที่อยากจะมาเช็คอินร้าน อาหารเก๋ๆนะขวามือก็จะมี อ่า อะไรนะ ร้านอะไรนะของคนเหนือ ชื่อร้านอะไรนะละอ่อนละอ่อนที่แปลว่าผู้ชายละอ่อน นี่มี Queen Daniel คุยเดินเนลแล้วก็มีร้านอะไรนะอองตอง อองตอง โอ้ ขายดี จนเปิดร้านขยายร้านแล้ว มาเปิดแป๊บเดียวเองนะ ร้านนี่ขวามือนี่ ข้างบนเนี่ย ข้างบนของท็อปอะค่ะ ก็เป็นร้านพันเส้น เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว Mix and Match ก็เก๋นะ เขาก็ทำร้านได้เก๋น่านั่ง ก็ราคาก็แพงกว่าปกตินิดหน่อย ก็ถือว่าโอเคแหละ ทานสักเดือนละสองครั้งก็น่าจะดี ไม่เบื่อด้วย ไม่แพงเกินไป ก็เช็คอินได้ก็เก๋ดี ก็ได้เช็คอินเก๋ๆได้นะคะ สำหรับคนที่ชอบกินเส้นเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นซอย เราก็จะออกไปกลับบ้านเราที่อยู่ซอย เลี้ยวเข้าซอยอ่าอ่าซอยอ่าอ่าสายลมได้ แล้วก็ไปทะลุออกซอย ซอยสอนอบางซื่อ นะคะ อันนี้ก็คลิปนี้ก็แนะนำเส้นทางซอยอารีนะคะ ขอบคุณนะคะ